กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ เดี๋ยวล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมก็อัปเดตในส่วนของกล่องปกติกล่องใหม่เข้ามาผมเป็นกล่องในโหมดของ Battle Royale โดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะจะมีในส่วนตัว skin รถบรรทุกครับผม ที่เป็น skin ใหม่ล่าสุด อือหือ ต้องบอกเลยว่าเป็นลายกราฟฟิตี้รถบรรทุกครับผมที่ อืมลายแรกเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปวันนี้ผมพี่ลิงจะลองเปิดกล่องหาลายรถกันดีกว่านะ แล้วนอกจากในส่วนตัว skin รถบรรทุกแล้วผมก็ยังมีในส่วนของตัวลายสเก็ตบอร์ด โอ้โห สเก็ตบอร์ดกราฟฟิตี้บอกเลยว่าเอาใจขาเด็กสเก็ตบอร์ดมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสองอย่างที่พี่ลิงอยากได้ในคลิปนี้นะ อย่างที่สามครับผมก็จะเป็นลายส่วนตัวรถอื่นๆ แล้วก็ตามด้วยในส่วนตัวคลาสต่างๆในโหมดของ Battle Royale ที่มีลายใหม่แซมๆมาด้วยเหมือนกัน ไปได้เวลาแล้วผมที่เราเนี่ยจะไปเช็ค rate การออกของกันบ้างครับผม ตอนนี้เนี่ยตู้นี้มีการันตีอยู่ผมสองชิ้นที่เป็นระดับ Epic โดยมันจะมี Epic หกชิ้น เพราะกับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยในส่วนของการเปิด สามสิบ กล่องเนี่ยเราต้องได้อย่างน้อยสอง Epic ครับผม ซึ่งมันจะออกชิ้นไหน อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าอยู่ที่ดวงของแต่ละคนล้วนๆผมใครดวงดี สิบ ครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะออกรถบรรทุกเลยก็ได้เหมือนกันนะผม ก็เรียกได้ว่าวัดดวงกันของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ โอเคผม สิบ กล่องแรก ราคาของตัวกล่องตอนนี้ลดราคาผมเหลืออยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ ซี พี ต่อ สิบ กล่อง confirm Epic หนึ่งชิ้นครับผม แต่จะมาชิ้นไหนเอ้ยมาเป็นสเก็ตบอร์ด โอ้ชิ้นแรกมาผมเป็นสเก็ตบอร์ดนี่ก็ถือว่าเฮ้ยพี่ลิงว่ามันคุ้มแล้วผมเพราะสเก็ตบอร์ดเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นพาหนะอีกอันหนึ่งที่เราเนี่ยสามารถใช้งานได้บ่อยกว่ารถด้วยในบางสถานการณ์นะ เอาละมาเปิดกันต่อผมในครั้งที่สองคราวนี้ไม่มีการันตีผม แต่ก็หวังว่ามันจะออก Epic มาอีกสักหนึ่งชิ้นนะ ขออีกสักหนึ่งชิ้น Epic จะคุ้มมาก แต่มาเป็น rare แทนหนึ่งชิ้นนะ และคราวนี้รอบที่สามอันนี้เนี่ยการันตี Epic อีกหนึ่งชิ้น ขอเป็นรถบรรทุกเลยได้ไหมจะได้จบเลยคลิปนี้ประหยัด ซี พี ด้วย และก็จบเร็วๆด้วย แต่เป็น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 รถเหมือนกันนะ แต่แต่ไม่ใช่รถบรรทุกอะ <laughs> เอาละแล้วก็รอบที่สี่ผม พี่ลิงว่าจะหยุดประมาณสัก ถ้าเกิดว่ามันประมาณ สี่ถึงห้าพัน เนี่ยไม่ออกก็น่าจะหยุดแล้วนะ เพราะว่าจะเก็บ ซี พี ไว้เปิดตู้อื่นบ้างครับผม โอ้โห Epic มาอีกหนึ่งชิ้นครับผม เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ผมเป็น skin class ในโหมดของ br กับตัวคลาสใหม่นะ เอาละรอบที่ห้าผมกับของ Epic เหลืออีกสามชิ้น ขอจบในรอบนี้เลยได้ไหมกับตัวรถบรรทุกนะ รถออกมาปุ๊บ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 โอเคครับผม จบ โอ้โห เฮ้ยบอกเลยว่ารู้สึกว่า rate การออกครับผมกดสิบครั้งเนี่ยเปอร์เซ็นต์การออกของ Epic หนึ่งชิ้นนี่เฮ้ยถือว่าดีกว่าในสมัยก่อนเลยนะ แต่ก็ไม่แน่ผมนี่อาจจะเป็นดวงของพี่ลิงก็ได้นะสรุปเลยผมรอบนี้เนี่ยกดไปประมาณห้าสิบครั้งด้วยกันนะผมก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ สองพัน ซี พี นิดๆอ่าก็จะได้ในส่วนตัวรถบรรทุกมาแล้วสำหรับพี่ลิงนะแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยสำหรับใครที่เปิดหารถบรรทุกเปิดได้ตอนที่ครั้งที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงที่ข้างใต้ description ด้วยนั่นเองเนาะ ในส่วนโมเดลลายของตัวรถในตัวเกมครับผมก็เดี๋ยวมาขับกันให้ดูเลยผมปุ๊บอ่ะพอเราขึ้นรถปุ๊บเนี่ยลายของตัวรถก็จะเปลี่ยนไปผมโอ้โหบอกเลยว่า อืมลายกราฟฟิตี้เนี่ยในตัวเกมนี่สุดจริงครับผมโอ้โคตรเท่เลย บอกเลยว่าใครที่ชอบแบบชื่นชอบกราฟฟิตี้เนี่ยอื skin นี้นี่ก็น่าเด็ดน่าโดนผมกลายเป็นรถสายแว้นเต็มตัวเลยนะ โดยทรัพย์สินที่เป็นจุดเด่นของเจ้ารถบรรทุกนี้ผมอย่างแรกเลยก็คือตัวรถครับผมถึงแม้ว่ามันอาจจะดูวิ่งช้าหน่อยนะผมในความเร็วตั้งต้นนะแต่เกิดว่าวิ่งเมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่าแว้นในระดับหนึ่งได้ดีมากเลยผมการ control ก็ไม่ถือว่ายากมากและที่สำคัญก็คือตัวรถผมมันค่อนข้างมีเลือดเยอะมีความถึกเยอะมากๆเลยผมโดน missile หลายลูกมากกว่าจะระเบิดรวมถึงตัวรถเนี่ยยังสามารถบรรทุกคนได้ค่อนข้างเยอะมากๆด้วยเช่นกันผมเวลาเราไปเพื่อนเยอะๆเนี่ยแน่นอนว่ารถเจ้านี้เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีมากผมสามารถเป็นป้อมปราการช่วยเราในการ save กระสุนจากศัตรูที่ยิงใส่เข้ามาได้ในระดับหนึ่งนะ โดยเฉพาะคนขับครับผมกระจกเนี่ยเล็กมากการที่จะยิงใส่โดนคนขับได้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเทียบกับรถอื่นๆเนี่ยบอกเลยว่ายิงใส่ยากมากเลยนะ แล้วก็คนที่อยู่ข้างหลังครับผมจะมีมุมในการยิงเนี่ยที่มากกว่ารถปกติด้วยเหมือนกัน เลขหนึ่งสิ่งครับผมที่ค่อนข้างมีความสำคัญและก็หลายคนไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ผมถึงเจ้ารถบรรทุกคันนี้ก็คือ damage ของมันเนี่ยเมื่อขับชนกับผู้เล่นเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แรงจัดๆเลยผมจะแรงขนาดไหนก็มาทดสอบกับตัวละครเลือดหนึ่งร้อยห้าสิบกับใส่เกราะสามกันโดยตามปกติผมถ้าเกิดว่าเป็นรถทั่วๆไปผมที่ไม่ใช่รถใหญ่เนี่ยการชนกับผู้เล่นนะผมมันจะต้องชนอย่างน้อยเนี่ยสองครั้งขึ้นไปหรือก็คือชนครั้งแรกศัตรูมันจะไม่ตายผมชนครั้งที่สองเนี่ยถึงจะ confirm ว่าตายแน่นอนนะแต่สำหรับเจ้ารถบรรทุกเนี่ยในการชนของมันนะผมจะเป็น damage แบบพิเศษที่จะเป็นตัว เค โอ ผมหรือก็คือเมื่อโดนชนเมื่อไหร่ผมตัวละครของเราเนี่ยจะน็อกแล้วก็ลงไปกองกับพื้นทันทีผมเรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะใส่เกราะสามเลือดหนึ่งร้อยห้าสิบแข็งแกร่งขนาดไหนก็ตามเมื่อโดนรถบรรทุกชนเนี่ยยังไงก็ต้องนอนทุกคนแบบแน่นอนนะผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความโหดร้ายของเจ้าตัวรถบรรทุกอันนี้อันเลยนะ แล้วก็ด้วยความสามารถที่กล่าวมาผมถ้าเกิดว่าเราเล่นในภาค พี ซี เนี่ยมันจะมีสายพิเศษมาใน Warzone ผมก็คือสายขับรถบรรทุกแล้วก็ขับชนเพราะฉะนั้นเนี่ยในสายขับชนเนี่ยมันก็มีการอัปเดต generation เนี่ยเข้ามาในสู่ของภาค mobile แล้วเหมือนกันผมปงปืนเนี่ยไม่สนใจนะเอารถเนี่ยชนเข้าไปเลยผมยิ่งเล่นสี่คนนี้บอกเลยว่ารถมันถึกแล้วมันทนแล้วก็วิ่งเข้าไปกลางดงศัตรูเนี่ยศัตรูเนี่ยยิงสวนกลับมาค่อนข้างยากแน่นอนหรือว่าเขาอาจจะเซอร์ไพรส์โดนน็อกทีเดียว สองสาม คนเลยก็ได้เหมือนกันผมก็เป็นอีกหนึ่งสายที่เอาไว้เล่นสนุกๆได้เหมือนกัน ปะเพราะฉะนั้นผมเราจะลองไปเปลี่ยนสายการเล่นกันบ้างผมไปขับรถแล้วก็ชิวๆชนคนเล่นกันดูนะว่าสายนี้เนี่ยมันจะประมาณไหนนั่นเองนะก็ไปลุยกันตัดฉากไปที่นึงเลยตอนที่ฟาร์มของเสร็จแล้วกลับได้รถแล้วก็เจอคนเป็นช่วงๆนะ อันแน่ข้างหน้านี่ใครก็ไม่รู้อยู่ข้างๆเก็บก่อนเป้าหมายแรกของเรา หันหน้าไหมหันหน้าไหมหันหน้าไหมโอเคเก็บไปก่อนหนึ่งศพแบบสวยๆอันน่ะ กลับมาอีกทีนึง อีกคนนึงอยู่หลังกำแพง มาแอบตรงนี้หรือ เดี๋ยวดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน หลังบังเกอร์นี้ปะ เว้ย รอยเท้าบนข้างหน้า แปลว่าอยู่ข้างหน้าเรา อู้ ตกใจ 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 อืม อือหือ เกือบแล้ว โอ้โห ดีนะ โอ้ย มีคนนึง โอ้โห เยอะ เยอะเกิน เยอะเกิน เดี๋ยว ใจเย็นเพื่อน จังหวะนี้ เรา เรายิงไม่ทัน อุ้ย ข้างหน้านู้น ข้างหน้านู้น เอาควันไปก่อนหนึ่งลูก กำลังฟาร์มยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> ให้เวลาพักกันก่อนได้ไหม อ้า เอาเก็บศพแล้ว เก็บศพแล้ว เก็บศพก็นอนไปสิครับ อันนี้คนแน่นอนผมไม่ใช่บอท เนียนขนาดนี้ มีอีกหรือเปล่า ดูทรงแล้ว น่าจะมีอีกคนนึง เดี๋ยวลองไล่ๆดูไปก่อนแล้วกันนะ โอ้แต่เกาะ ได้เกาะสามมาก็จริงครับผม แต่ว่าเกาะสามมันใกล้แตกแล้วอะ ก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปเรื่อยแล้วกันเนาะ อ่า จ๊ะเอ๋ผมในที่สุดเราก็เจอรถบรรทุกแล้ว อ่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาขับกันดีกว่า มาดูดีกว่าว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะสามารถลุยได้กี่คนกันนะ ไปขึ้นรถเลย ไอเหยื่อรายแรก อือหือ ขับไม่ชนเมื่อกี้ พลาดไปนิดนึง เอาใหม่ ขอใหม่ ขอใหม่ อีกทีนึงแก้ตัวหน่อย อันนี้น่าจะบอทครับผม ขับชนไปซึ่งซึ่งหน้าไปหนึ่งที โอเค โอ้โห บอกเลยว่าจุกแน่นอน อันนี้ขึ้นอยู่กับความแรงของตัวรถด้วยผม ยิ่งรถแรงเนี่ย นั่นหมายว่าเวลาเราชนทีนึงเนี่ย ศัตรูก็จะโอกาสตายง่ายสูงขึ้นนะ แต่เกิดว่ารถมันขับช้าๆมาเนี่ย ก็บอกเลยว่าอาจจะต้องชนสองทีเนาะ อื้อหือ ตานี้นี่บอกเลยว่าวงไม่เต็มใจครับผม วงขึ้นภูเขา โอ้ <laughs> โห ขับรถอย่างยาก เจอรถคันที่สองครับผม ก็เดี๋ยวปล่อยไปก่อน หรือว่าเปลี่ยนดี ตอนนี้เลือดเริ่มลดแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนรถดีกว่า เอารถคันใหม่ที่เลือดเต็มๆไปวิ่งดีกว่า อุ๊ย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  โดนยิงข้างๆ โดนยิงข้างๆ อื้อหือ เรานะเราอะ โอ้โห บอกเลยว่า โอ้โห อุตส่าห์เปลี่ยนรถมาเลือดลดอีกแล้ว แน่จริงก็ออกมาสิ แน่จริงก็ออกมาไหม ไม่ออกเดี๋ยววิ่งขับไปชนเลยนะ วิ่งขับไปชนเลยนะ วิ่งขับ โอ้โห แต่ดูติดติดเมืองฉลาดด้วย อื้อหือ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเจอบนแบบถนนข้างนอกนี่ เสร็จแน่นอน พอวิ่งเข้าเมืองอย่างนี้นี่รถทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> เอ๊ะ มีคนขับรถตามมาข้างหลังเรา <laughs> หันหน้าไปเอาดีกว่า จังหวะเนี้ย อุ้ย หันหน้าสิครับ มาดิครับผม จะหันวิ่งรถมา อ้าว หยุดรถเบรกแล้ว อ่า อะไร จะชนกันเหรอ จะชนกันเหรอ รู้เปล่ารถใครใหญ่กว่ากัน รถใครใหญ่กว่ากัน เอามาดิครับ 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 ก็แตกไปดิครับ โอ้โห บอกเลยว่า รถเล็กหรือจะสู้รถใหญ่ <laughs> แค่แรงชนก็รู้แล้วว่ามันต่างกันนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเจ้ารถบรรทุกคันใหม่ผมพอมาพร้อมกับในส่วนของคาโม่ใหม่ในร้านค้า ก็ต้องบอกเลยว่ารถบรรทุกเนี่ยก็เป็นหนึ่งพาหนะผมที่มีบทบาทสำคัญมากเลยในซีซั่นนี้นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ